เปิดราคานาฬิกาหรูแอฟ ทักษอรซื้อรถได้ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่สวยและรวยมากจริงๆสำหรับแอฟ ทักษอรเพราะนอกจากจะหน้าที่การงาน รุ่งและเรื่องความรักแม่แอฟก็ถูกจับตาไม่น้อยเลย ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็เป็นที่สนใจของแฟนคลับอยู่เรื่อยๆ อย่างภาพในอินสตาแกรมของแม่แอฟที่โพสต์ลงไปนั้น เธอได้สวมนาฬิกาเรือนหรูที่ข้อมือ บอกเลยว่าลุคนี้นั้นดูสวย สง่างามให้ feel สาวงามแห่งราชนิกุล โดยนาฬิกาเรือนหรูนี้ ราคาก็แค่ 1.2 ล้านบาท บอกเลยว่าราคานั้นสมฐานะสุดๆ และราคานี้นั้นก็ถือว่าไม่แพง สมราคาสุดๆ เพราะตัวหน้าปัดล้อมเพชรมากถึง 117 เม็ด ฝังเพชรทรงหยดน้ำไปอีก 0.08 กะรัต ตัวเม็ดมะยมประดับเพชร 0.28 กะรัต ตัวเรือนเป็น white gold 18K ฝาหลังเป็นไพลิน และที่อลังการที่สุดคือ ตัวล็อกสายประดับเพชรเข้าไปอีก 28 เม็ด เพิ่มฟังก์ชันความปังอลังการสุดๆ ไปเลย โดยคอลเลกชันดังกล่าวนั้นเรียกว่าเป็นสุดยอดแห่งเรือนเวลาหรูระดับ masterpiece สำหรับผู้หญิงของแบรนด์เบรเก้รุ่น r a n d e n a p ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากนาฬิกาข้อมือเรือนแรกของโลก ที่รังสรรค์ขึ้นในปี 1812 เพื่อถวายแด่คาโรลีน มูรา พระราชินีแห่งเนเปิลส์และพระขนิษฐาในจักรพรรดินโปเลียน